สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณค่ะ ห้าคำถามข้างในเป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆ ส่วนไหนไม่ดีวางไว้อยากดูดวงส่วนตัว บ้านเขียว My Honey สี่สิบสี่และแปดแปดแปดนะคะ อยากเจอกันในไลน์ในแอปดำค่ะ สำหรับ deck ที่หนึ่งและ deck ที่สองสำหรับคนที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกันใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไปก่อนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันใน deck ที่หนึ่งนะคะ กับคอนเทนต์อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขา สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่งค่ะลัคนาราศีมีนมิถุน มะแม่นะคะ พฤษภ มะเสง แล้วก็ธาตุแมวนะคนอ่อนไหวอ่อนโยนอ่ะอีกใบหนึ่ง ปีจอด้วยค่ะ ลัคนาราศีของคุณนะคะ ขอดู energy ของคุณเพิ่มเติมค่ะ เหมือนไพ่มัน reverse อยู่หรอ Empress ไม่ <coughs> reverse เราหยิบผิด The Empress ผู้ที่เกิดวันศุกร์ คุณเป็นคนชอบทำอาหาร ผู้หญิงคนนี้ คุณยาย <laughs> คุณยาย Empress คนสวย ตอนสาวๆสงสัยสวยมาก ทำอาหารนะคะอยู่เป็นคนเป็นแม่บ้านแม่เรือน อัศวินถือเหรียญร่ำรวย Justice มีเสน่ห์มีความสุขกับชีวิตนะ ตัวของคุณ <coughs> มีคนวันศุกร์พฤษภกันมังกรลัคนาราศีตุลตรงนี้ห้าไม้และหกถ้วย มิถุนตุลกุมด้วย พฤษภกันมังกรมิถุนตุลกุมและลัคนาราศีมิถุนวันศุกร์จ้ะ ทีนี้ลงท้ายด้วยเลขห้าและเลขหก คุณอาจจะ คุณเป็นคนร่ำรวยมีเสน่ห์ประสบความสำเร็จ คุณชอบทำอาหารหุงหาอาหารดูแลคนอื่นนะ แล้วก็ในมือนี้ถืออะไรเอ่ย แบงค์เหรอธนบัตร <laughs> เอ๊ะ มันขาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย สถานการณ์ปัจจุบันคุณอาจจะทะเลาะกับคนรักเนาะ คนรักเก่าหันหลังให้กัน คุณยังคิดถึงและรอคอยเขา เอ็น จี บอกประมาณนี้จ้ะ เอามาดูเขา อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาก็คือห้าคำถามข้างในเกี่ยวกับเขา จะต้องมีเขาคนนั้นนะจ๊ะ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะวันนี้ The Wheel of Fortune และสิบดาบจ้ะ สี่ถ้วย สามดาบ และ Devil Judgment เออคนนี้เหรอ เป็นคู่ ตัวเขาก่อนนะ อันนี้ตัวตนเขา มีคนวันพฤหัส มิถุนตุลกุม กรกฎพิจิกมีน มิถุนตุลกุม อ่ะถูก กรกฎพิจิกมีนและมิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลขศูนย์ เลขสี่ เลขสาม มี Devil ด้วยมังกรคนวันเสาร์ วันพฤหัสจ้ะ คุณกับเขาบล็อกกันไปแล้วนะ จบกันไปแล้ว มันมีรักซ้อนจ้ะ เขามีคนอื่น เขาทำให้ความรักพัง คุณเลยเลือกที่จะกลับมาปกป้องตัวเอง ถ้าเป็นคู่ก็เป็นคู่กรรม มันมีทั้งสิบดาบ สี่ถ้วย สามดาบ และ judgment มันพูดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เธอ มันไม่ลงล็อก ไม่ลงตัว มันไม่พอดีนะ ทีนี้มาดู คนนี้ที่เป็นคู่กรรมนะ วันนี้ จิตใต้สำนึกเขาอะนะ รู้สึกยังไงกับคุณ นึกถึงหน้าเขาจ้ะ ห้าถ้วย หนึ่งไม้ เด็กถือถ้วย หกไม้ Tower และใต้สำรับเป็นแปดไม้ เขารักคุณนะ จิตใต้สำนึกเขาแม้มันจะจบ มันจะแตก ถ้วยแตกเธอ ห้าถ้วยคือความอึดอัดไม่ได้ดั่งใจ ไม่ว่าคุณกับเขาจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ความสัมพันธ์ดูเหมือนว่ามันพัง มันจบนั่นแหละ Tower ห้าถ้วยมันแตก รอยร้าวเนี่ยมันสมานไม่ได้แล้ว ตรงนี้มีหนึ่งไม้และหกไม้แปดไม้ เขายังหวัง ความคิดความรู้สึกเขาเขายังมันยังโฟลว์เขายังคิดว่าคุณและเขาจะได้กลับมาคบหากัน หนึ่งไม้และหกไม้มีความหวัง อธิษฐานจิตคิดถึงเพราะอะไรทำไม จิตใต้สำนึกยังผูกพันประคบประหงมนะ ถ้วยที่แตกเขาเอามาทากาวรักษาเยียวยามัน และพยายามรักษาพยายามเขายังรักคุณอยู่ จิตใต้สำนึก แม้ Tower พังบ้านพัง จบแตก เออ เจ็บปวดจ้า มาดูแล้วความคิดล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณวันนี้ เขามองคุณยังไง คิดยังไง สมองคิดว่ายังไง ว่าสมองอะมีไหม จ้ะ <coughs> ราชินีเหรียญ สิบเหรียญ King of Wands เก้าดาบ ความคิดเหรอ The Moon คิดถึงจ้ะ สองถ้วยยังรักอยู่ รักยังไงก็รักอย่างนั้น ไม่ว่าคุณคิดถึงใครหรือถามถึงใครเนาะ คนคนนี้ ยังกอดเก็บคุณเอาไว้ ยังคิดว่าคุณเป็นความรักอะค่ะ เป็นคนในครอบครัว เป็นคนพิเศษ เป็นคนที่เขาใส่ใจดูแล อยากดูแล อยาก support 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 หรือว่าสัมผัส เออ อยากสัมผัส <laughs> น่าจะสัมผัส คิดลึกคิดมากคิดมาคิดถึง กินไม่ได้นอนไม่หลับตกค่ำคืนมาคิดถึงยังรักอยู่ ค่ะ แต่ความรักของคุณมันมีความแตกต่างเนาะ เป็นปลากับมังกร มันเข้ากันไม่ได้เหรอ มีความเจ็บปวดซะเป็นส่วนใหญ่ <coughs> ทีนี้มาดูแล้ว ยังไงคะ อยากบอกอะไรไหม ถ้าบอกได้ ถ้าพูดได้ ถ้าไม่ละอายใจ เออ รู้สึกผิดบ้างไหม สำนึกไหม เออ ด่าเหมือนด่าใครสักคนหนึ่ง แม่ เก้าถ้วย อยากบอกว่าเจ็ดเหรียญ King of Coin Queen of Wands และ King of Swords โอเค สิ่งที่อยากบอกเหรอ ช่วงนี้มีเสน่ห์เนาะ ดูสวยเนาะ ดูดีเนาะ ดูไปเที่ยวบ่อยเนาะ ดูมีเวลาเนาะ ดูมีใครเนาะ ทำไมมันน้อยเยอะแยะ เออ เขาหมั่นไส้คุณนะ คำพูดที่อยากบอกดู ดู ดู ดูปากเบ้มองบนจ้ะ อันนี้คือสี่ สี่เหรียญนะ นิ่งเงียบไม่พูดหรอก ถ้าเป็นความจริง คือไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะ แต่ในไพ่ที่เขาส่งมาเราไปล้วงใจเขา เก้าถ้วยคือสวยหล่อมีเสน่ห์ มีความสุขกับชีวิต กินเที่ยวเจ็ดเหรียญคือมีสตังค์ มีเงินเก็บ อันนี้ถือ ถือเวลานะ ถือนาฬิกา มีเวลาไปท่องเที่ยวหรือไปอ่อยคนอื่นเนาะ มีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเข้ามาหา มีผู้คนมากมายในชีวิตคุณ หมั่นไส้นะ อาการ จะเบ้ปากจะ พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เธอ น่าจะโกรธ น่าจะหึง อ่า แล้วจะทำยังไง <coughs> ทำยังไงคะ แล้วเขาจะทำยังไงคะ คุณพี่ คุณน้องของคุณเนี่ย เขาจะทำยังไง Queen of Swords แปดไม้ เจ็ดดาบ จะทำอะไรอีกคะ อืม ก็ออกมาเยอะเกิน จะทำอะไรคะ อ่ะ หนึ่งถ้วย Emperor ยังรักและคิดถึง ยังหวังใจที่จะกลับมา แต่ตรงนี้มีเจ็ดดาบ แอบดู แอบส่อง แอบแล้วรักค่ะ คิดถึง ยังรักคุณอยู่ คิงถือถ้วย อ่า แล้ว อันนี้ไพ่ร่วงออกมาแล้ว ปกติเราจะถึงไหนละ จะทำอะไร ใช่ไหม ความจิตใต้สำนึก ความคิด อยากบอกแล้วจะทำ อ่า ไพ่สรุปแล้วนะ สองถ้วยยังรักกันอยู่นี่ สามเหรียญยังได้มีโอกาสที่จะได้กลับมาแต่ว่าแปดถ้วย The Sun และหกดาบกลับมา ยังรักอยู่ยังคิดถึงอยู่ยังรอคอยยังปรารถนายังหวังดี ยังเป็นแสงสว่างของกันและกัน อืมขอถามอีกที อันนี้เหมือนโดนโดนบังคับให้เปิดมันร่วงออกมาเอง ขอถามจริงๆใช่คู่ไหม ถ้าพี่บอกว่าเป็นคู่กรรม ต้องแก้ต้องปรับต้องจูนยังไง หรืออโหสิ หรือปล่อยวางหรือพอเถอะ ควรไหม คุณควรทำยังไงกับเขา สามหกถ้วยคุณรอเขาคุณรักเขา ห้าดาบเมื่อไหร่จะมา Hermit คุณเองก็ส่องเขาแอบส่องเขา สามถ้วย ฉันจะบอกให้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้อะนะ ถ้าจะบอกว่าสุขก็คือสุข เพราะว่ารักกัน แต่จะบอกว่าทุกข์ก็คือทุกข์ เพราะว่ามันไปต่อได้ยากมันเป็นขี้ Strength ต้องเข้มแข็งและอดทนต้องปิดตาอีกข้างหนึ่งถ้ายังรักและปักอกปักใจที่จะไป แต่ถ้าจะไปจริงๆอะนะมันเป็นคู่กรรมเธอ แต่การมาพบเจอกันมันก็มีทั้งบุญทั้งกรรมนั่นแหละ จะว่าไปแล้วอ่ะ แล้วแต่เธอเลือกเอาเอง ชีวิตเป็นของเธอใช้ซะ อย่าให้ใครมาอินี่ได้ ไพ่ oracle อยากบอกอะไรอ่านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะบอกอันนี้ด้วย ดีไหมทำบุญดีกว่าถ้าเป็นคู่กรรมจริง อันนี้พุทธานุภาพนะ อันนี้ก็เป็นของลูกศิษย์ท่านหนึ่งเอามาให้มา เป็นไพ่พระนะคะ สวดบทไหนเพื่อปลดล็อกกรรมเจ้ากรรมนายเวร แผ่นเดียวนะคะ ใบเดียวนะ <coughs> บทสวดทรัพย์หลวงพ่อปานจ้า เออ นะจ๊ะ ใครจะมาจะไปก็ไม่รู้แต่ต้องสวดเรียกทรัพย์ไว้ก่อนหลวงพ่อปาน <laughs> อ่าบทนี้วัดใหม่สันติก็สวดนะ ใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังบอดดอกพุธนะ แม่ชี แม่คุณแม่อะไรนะ ที่เป็นอาจารย์อ่ะ เป็นพี่สาวของคุณยายอ่ะ แม่ชีราตรีเออ พานำสวดนะ แล้วก็จะสวดวิระทะเอียววิระคนายางในทุกวันนะ เรียกศัพท์หลวงพ่อปานจ้ะเออ ทีนี้ความรักล่ะคะ ความรักความใคร่นะ Playfulness Honeymoon Romance Positive Rich Forgiving and Learning โอเค ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูเข้าอกเข้าใจกัน มันดูรักกันซาบซึ้งตรึงตาตรึงใจ มีความโรแมนติก มีความสุข มีความหวาน แต่อันนี้คือพักเบรกความสัมพันธ์ ครั้งนี้คือบทเรียนที่ให้คุณเรียนรู้เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้กลับมาเจอกันใหม่ เพื่อให้อภัย Children ค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาเจอกันใน deck ที่สองนะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณ เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆ ลัคนาราศีนะคะ มังกร มะเมีย ตุล มะโรงมะเสง วันเสาร์ มังกรด้วย เออ อ่ะ ระกา สิงห์ และชวดค่ะ ลัคนาราศีปีนักษัตริย์ที่ว่ามานะคะ ถ้ามีจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีก็ดูได้ค่ะ ดูไปก่อนอาจจะตรงกับคุณบางคำถามเนาะ เพราะใดๆคือพลังงานรวมเป็นการสุ่มจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้ค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวบ้านเขียวมาฮันนี่สี่สิบสี่และแปดแปดแปด อยากเจอกันในไลฟ์ช่วง เอ่อวันนี้เหรอ อืม วันนี้ อ่ะเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณ ขอดู energy ของคุณผู้ที่มาเลือกไพ่นี้ สี่ไม้ สองเหรียญ อัศวินถือถ้วย The Wheel of Fortune และ Temperance ว้าว ตัวคุณดีค่ะ ใครดีไม่ดีไม่รู้ อืม ใครไม่ดีไม่รู้ แต่ตัวคุณดี พลังงานคุณดี energy คุณดี ดียังไง สวยหล่อมีเสน่ห์ประสบความสำเร็จไหม รวยเลิศประเสริฐศรีไหม โด่งดัง มีชื่อเสียงไหม ไม่รู้ รู้แต่พลังงานดี ภายในดี จิตใต้สำนึกดี ทีนี้มันส่งออร่าออกมาจากพลังงานถ้าภายในเราดีอะ เครื่องในตับไตไส้พุงหรือความคิดทัศนคติดีนะคะ ทุกอย่างมันก็จะดีตามมานะ ถ้ามันยังไม่ดีมันจะดีขึ้น คุณเป็นคนที่มีสมดุลในตัวเอง มีหยินมีหยาง แล้วก็พลังภายในค่อนข้างดี มีสมาธิ มีจิตวิญญาณชั้นสูง ส่งผลให้ตัวของคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินนะเด่นๆ อ่ะ ลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรกรกฎพิจิกมีน อ๋อ แล้วก็ธนูมีตรงนี้มีวันพฤหัส พุธและศุกร์จ้ะ โดดเด่นประสบความสำเร็จในระยะยาว ณ วันนี้อาจจะมาเฉยๆคนอื่นวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วตัวของคุณยังอยู่ ยังไม่ถึง ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณไปช้าๆทีละก้าวอย่างมั่นคง เป็นก้าวที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งและงดงาม เพราะคุณยืนด้วยขาของตัวเอง คุณมีสติมีสมาธิภายในดี พลังงานดีดังนั้นอนาคตดีแน่นอนจ้ะ นี่คือคุณ เออ ทีนี้มาดูเขานะ Emperor แปดไม้ห้าดาบ เอ่อ แล้วก็เด็กถือเหรียญ The Magician ตรงนี้เป็นสี่เหรียญ มีลัคนาราศีเมษนะคะ เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมพฤษภกันมังกร วันพุธจ้ะ เป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จ แต่ณวันนี้ชีวิตเขามีปัญหาอย่างเช่นน่าจะติดขัดบางอย่างเรื่องเงินเหรอ อืม ทำธุรกิจการเดินทางการเงินนะ มีอะไรชะงักเนี่ย มาดูค่ะ จิตใต้สำนึกเขาเกี่ยวกับคุณต่อคุณ ล้วงลึกลงไปในจิตใต้สำนึกเขาที่มีต่อคุณ เก้าถ้วย The Hangman สามไม้ สี่เหรียญ The Fool คุณและเขามันเป็นใบเดิมขอตัด สิบถ้วย จิตใต้สำนึกเขายังรักคุณอยู่ แต่เขามองว่าคุณ คุณพยายามตีตัวออกห่าง ช่วงนี้คุณสวยหล่อมีเสน่ห์ คุณเขาเครียดเรื่องคุณนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะนิ่งเงียบไปแล้วไม่ได้พูดคุยหันหลังให้กัน แต่เขายังรักคุณอยู่ค่ะ ยังมีความรักความผูกพันที่ตรงนั้นมันยังอยู่กลิ่นอายความรักความหอม ความหวานความละมุนยังอยู่ แต่วันนี้เขามองว่าเขาเครียดเรื่องคุณ เขาคิดว่าคุณหันหลังให้ คุณไม่พูดไม่คุย คุณจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะจิตใต้สำนึกลึกๆเขายังรักคุณ มาดูเขาคิดยังไงกับคุณวันนี้ สิ่งที่เขาคิดเขาคิดว่าคุณเปลี่ยนไป ช่วงนี้เขาส่องคุณหนักมาก เปลี่ยนไปกลับไปหาคนเก่าเหรอ หรือไปโฟกัสที่ตัวเองที่เงิน ส่งผลให้คุณนิ่งเงียบเลือกที่จะห่างกับเขา เขาคิดว่าคุณตีตัวออกห่าง อยากจบ อยากไป อยากพอหรือไปโฟกัสที่ตัวเองอะค่ะ เขาอยากบอกอะไร จะยังไงคะทีนี้ถ้าส่องหนักมากคิดยังไงอีก ส่อง อ่า บอกอะไรไหม สักหน่อย <laughs> บอกรัก บอกคิดถึง บอก ยังดูเฝ้าดูคุณ อยู่ ยังรักคุณ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจ้ะ อยากบอกนะ สิบถ้วยหนึ่งไม้ เจ็ดเหรียญสามถ้วยและหนึ่งถ้วยใต้สำรับเป็นสองไม้ ไม่เคยแปลเปลี่ยน ยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมจ้ะมาทีนี้มาดูอะไรนะ อยากบอกสิ่งที่เขาจะทำค่ะ สิ่งที่เขาจะทำเกี่ยวกับคุณ อุ้ยตาย อ่ะเขาจะทำยังไงหลังจากนี้ เขาคิดถึงคุณมาก คุณคิด เขาคิดว่าคุณเป็นคู่ เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้กลับมา แต่ เขาอยากเอาชนะคุณนะ คนคนนี้ ไม่ยอมลดลาวาศอก ถ้าคุณบล็อก เขาก็อยากจะบล็อกคืน ถ้าคุณปลดบล็อกคุยกัน คราวนี้เขาจะบล็อกคุณบ้าง เขาจะเอาคืนอ่ะ เขาจะแก้แค้น อุ้ยตา เขาคิดไม่ดีกับคุณไหมคนนี้ ถามต่อให้อีกเกินนะ เขาจะทำยังไงจะทำร้ายคุณไหมจิตใต้สำนึกเขาคิดไม่ดีกับคุณบ้างไหม เขาหวังผลประโยชน์อะไรหรือ เขาจะเอาคืนยังไงคะ ต้องระวังอะไรไหม สี่ดาบ The Death King ดาบ ห้าถ้วย ไม่หรอกเขาคิดถึงคุณ <coughs> เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาแค่นิ่งเงียบ แค่เสียใจ แค่เจ็บปวด <coughs> เขาไม่ทำอะไรคุณหรอก มาดูค่ะแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาสถานการณ์ดีใดจะเกิดขึ้นนะ เขายังรักคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ มันยังรักและหวังดี แต่ว่าถามว่าจะว่าจะได้กลับมาไหม อาจจะยัง กลางคืนอาจจะนอนไม่หลับฟัดคิดถึงฝันถึง แต่พอถามว่าจะทำอะไร ไม่ ยังทำอะไรไม่ได้ ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณและเขาอาจจะไม่มี มันไม่ มันยังไม่ถึงถูกที่ถูกเวลาค่ะ ยังไม่สมเหตุสมผลที่จะได้กลับมานะ อืม มาดูถ้าเขาฝันถึงคุณ สิ่งที่เขาฝัน ฝันเรื่องอะไรคะ ฝันว่ายังไงอีก ถ้าเขาเคยฝัน เขาเคยฝันไหมแหละ ฝันนะ หลับไม่ค่อยหลับไม่เต็มตื่น ฝันหรือมโน เขาฝันว่าอย่างไร <coughs> ก็ฝันว่าคุณตัดจบจากเขา คุณหันหลังให้เขา คุณไปมีคนอื่น อ่ะ แต่วันหนึ่งฝันว่าคุณและเขาจะได้กลับมา The Star มันมีความสุขความหวังความฝัน ว่าจะได้กลับมาเจอกันคบหากันรักกันคิดถึงกัน อะไรประมาณนี้เธอ เออ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ สถานการณ์ดีใดจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ <coughs> ราชินีดาบ สิบไม้ ชาลิออต สิบเหรียญ และเด็กถือเหรียญใต้สำรับเป็น เด็กไม้ แต่ไพ่ร่วงเดี๋ยวฉันไปเก็บให้เธอ อ่า <coughs> แนวโน้มความสัมพันธ์มี energy ของความเป็นคู่เป็นครอบครัวกันอยู่ สิบไม้และสิบเหรียญ แต่ใดๆเสีย ถ้าถามว่าจะได้กลับมาคบหากันเร็วๆนี้ไหมไม่ มาดูไพ่อยากบอกอะไร เพราะมีไพ่ร่วงนะ เก้าไม้เหนื่อยและหนักใจ แต่ถามว่ามีความรักและคิดถึงกันอยู่ตรงนี้ไหมมี รักและคิดถึงแต่ยังไม่เป็นยังไม่ลงรอย ยังเป็นพ่อแง่แม่งอนไม่ยอมกันง่ายๆ ถามว่าอนาคตล่ะ ก็เป็นไปได้นะที่จะได้กลับมาแต่นาน วันนี้ไปหาทำอย่างอื่นก่อน ไปทำพัฒนาชีวิตและตัวเองก่อน ใดๆเสียเขาจะกลับมา แต่อาจจะนานค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก มาดูไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรคุณ ฉันเปิดจนไพ่จะหมดสำรับ Engagement separation love yourself first heart to heart conversation ใต้สำรับเป็น first โอเค ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นี่คือบทเรียนพวกคุณอาจจะชัดเจน มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และวันหนึ่งทำให้ห่างหายเลิกลาหย่าร้าง เจ็บปวด block separation คือแยกจากกัน แยกกันก่อน แยกกันอยู่นะ ใดๆ คือต้องรักตัวเองแล้วเปิดใจวันหนึ่งจะได้กับเร็วๆนี้จะได้รับการติดต่อจากเขาค่ะ มาดูว่าไหว้พระสวดมนต์บทใดจะได้ไม่ต้องพบเจอหรือไพ่ออกมาสองใบเอาไปเลย <coughs> เด็กที่หนึ่งเขาได้หนึ่งใบนะของคุณ อุ้ยสามนะจ๊ะไม่ใช่สองอ่ะช่วงนี้สวดบทอะไรคาถาบูชาหลวงพ่อเปิ่นนะคะ แล้วก็บูชาพระศิวะด้วย แล้วก็ที่ตรงนี้มีหลวงพ่อปานค่ะ อันนี้บทคนละบทกับตะกี้นะ อ่า อันนี้มหาอำนาจอะเธอ ที่เขาบอกอิทธิฤทธิ์พุทธังรักษา สารพัดศัตรูอป ราชอ่ะ save เอานะจ๊ะของคุณได้สามใบเลยจ้ะทั้งเทพทั้งพระขอให้คุณโชคดีแล้ว